สวัสดีครับ ผม Siriphot-SERVICE นะครับ วันนี้เราจะมาทำการซ่อมเครื่องทำน้ำร้อนนะครับของ MEX ขนาด 5,000 วัตต์นะครับ อาการของเครื่องก็คือไฟเข้าปกติเล่น volume จนสุดแล้ว แต่ว่าฮีเตอร์ไม่ร้อนนะครับ อันนี้ลูกค้าแจ้งมา นี่ได้ทำการส่งเครื่องมา เดี๋ยวเราทำการตรวจเช็คนะครับว่าอะไรเสียบ้างครับ ก็คือ MEX เครื่องนี้นะครับ ขนาด 5,000 วัตต์ นี่ฮะของ MEX รุ่น CUBE150AOR นะครับ ขนาด 5,100 วัตต์ครับ คือไฟเข้าปกตินะครับ เร่ง volume จนสุดแต่ว่าน้ำไม่ร้อน คือตัวนี้นะครับ นี่เราเปิดฝาเครื่องออกมาแล้วนะครับ ดูจากวงจรด้านในนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการตรวจเช็คกันดูนะฮะเดี๋ยวเราจะลองจ่ายไฟนะครับ โอเค นี่จ่ายไฟเข้าเครื่องนะครับผม แล้วเราก็ทำการเปิดสวิตช์ปึ๊บนะฮะเปิดสวิตช์เพื่อจ่ายไฟแล้วเราก็มาลองดูนะว่าเครื่องทำงานไหมนะไฟฮีเตอร์ทำงานนะครับ แต่ว่าหลอดไฟของฮีเตอร์ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการวัดดูว่าฮีเตอร์ขาดหรือเปล่า แต่ว่าเราปลดสายฮีเตอร์ออกแล้วนะครับ แต่ว่าหลอดไฟไม่ติด น่าจะเป็นในส่วนของตัวระบบ control นะครับ ที่ไม่จ่ายไฟไปเลี้ยงฮีเตอร์นะครับ จากการตรวจเช็คนะครับก็คือตัว volume ตัวนี้นะครับ ค่าขนาด 10K นะครับ คือ volume ตัวนี้นะครับ 10K เห็นไหมฮะว่า volume เสียครับมันแตกนะครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรมาเปลี่ยนกันนะครับ ทีนี้เราตรวจเช็คแล้วสรุปว่าก็คือตัว volume เสียนะครับ เราได้ทำการเปลี่ยน volume ไปแล้ว นี่เดี๋ยวเรามา test นะครับผมทดลองหลอกจ่ายน้ำเข้าไปนะฮะว่าตัวระบบจะทำงานเป็นปกติหรือเปล่า พอเราทำการจ่ายน้ำนะครับฮีเตอร์จะติด แต่นี่เรายังไม่ได้เปิด volume นะครับ พอเราเปิด volume เร่งความร้อนนะฮะ พอเราจ่ายน้ำเข้าไปฮีเตอร์จะทำงานนะครับ หลอดไฟก็จะติด พอหยุดจ่ายน้ำไฟก็ดับ สรุปก็คือ volume นี้เสียนี่เอง เราทำการแก้ไขเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เตรียมตัวเอาไปติดตั้งคืนให้กับลูกค้านะครับ โอเคครับ